ขนมไปให้พี่จงกินอันนี้ของพี่จงอันนี้ของหมูอ้วนนี่ของยายา
เนี่ย เดี๋ยวพี่จงน่าจะทำบันได ไปตรงนี้
ใช่ปะ
ให้เรา
ใช่ปะ
<laughs> ว่าฝันไว้ก่อน คลิปนี้เนี่ยหมูอ้วนกับญาญ่าเนี่ยเราจะมาอธิบายนะคะว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับพวกเราในช่องหมูอ้วนนะคะ นี่เลย วันนี้เรามี
ขนม
ขนมนะคะ เอามาแวะเอามาฝากพี่จงนะคะ เพราะว่าเห็นแกอยู่ที่นี่หลายวันนะคะ
ใช่
ไม่รู้ว่ามีอะไรกินหรือเปล่า
ไม่ได้กลับบ้านหลายวันละนานละ
แต่จริงๆ แกก็หากินเองได้นะคะ แต่ว่า
ได้ เรามาถึงนี่แล้วไงก็เอาติดตัวติดมือมาซะหน่อย
ไหนๆเราก็มาถึงละก็เลยเอามาฝากพี่จงนะคะ วันนี้เนี่ยหมูอ้วนจะพาญาญ่านะคะ ทุกคนมาดู บ้านใต้ดินของพี่จงนะคะ ว่าพี่จงเนี่ยสร้างไปถึงไหนละ
อยู่ตรงไหนอยู่ในบ้านเลยเหรอ
ใช่อยู่ในบ้านเนี่ยแหละ
จริงเหรอ ยายาก็ไม่ได้มานานนะทุกคนไม่รู้เลยนะคะหมูอ้วนถ้าหมูอ้วนไม่บอก
หมูอ้วนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าหมูอ้วนไม่บอกนี่ไม่รู้นะมันมีบ้านใต้ดิน
เพราะว่ายังไม่เคยเห็นตอนที่พี่จงทำเลย ก็เลยไม่รู้แต่ว่า
อืม
เมื่อคืนพี่วิทย์บอกนะคะ ทุกคนก็เลยเดี๋ยววันนี้พายาย่ามาดูแล้วกัน ก็เลยมานะคะไป
ลองไปดูสิ
เข้าไปในข้าง ทำไมต้องถอยอันนี้ตรงมาเลย นี่เราก็จะเอาขนมไว้ตรงนี้ก่อน พี่จงก็อยู่นะคะ ทุกคน รถก็ยังอยู่เลย
ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าอยู่ฝั่งนู้น
พี่จงน่าจะตัดหญ้าอยู่
โอ้
นี่เลย
โอ้ จะสร้างบ้านแบบนี้เลยเหรอโอ้
นี
โอ้
่ เป็นไงบ้าง
โอ้
โอ้ยมีที่นอนด้วยอ่ะ
เล่น
ดีนอนมาก
ว้าวพี่โจก็คือนอนโอ้นอนใต้นี้เลย ว้าวหลายรอบมากเปิดยังไงเปิดได้จะได้มองเห็น
โอ้พี่จงมาแล้ว พี่จงก็น่าจะคิดใครมาบุกบ้าน
เปิดยังไง
ใครมาบุกบ้าน พี่จงก็ต่อเติมเป็นบ้าน
คาดว่าพี่จงน่าจะนอนบนนี้ ไม่ใช่พี่จงหรอกเราเนี่ยแหละเราจะมานอนบนนี้
ใช่แล้ว <laughs> เหมือนมันโดนยกสูงขึ้นเนาะ
ใช่อย่างนี้แหละจะได้ปลอดภัยจากพวกสัตว์มีพิษด้วย
นี่
เดี๋ยวรอบหน้ามานี่มานอนตรงนี้ดีกว่า
นี่เลย ที่บอกว่าบ้านใต้ดินก็มีแค่นี้นะคะ
นอนเลย
ทุกคนนี่ เพราะว่า ตรงนี้ก็เป็นดินแหละ
พี่จงต่อเติมใหม่
เหมือนพี่จงจะขุดลึกลงไปนิดนึงเนาะตรงนี้
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวพี่จงน่าจะทำบันได ไปตรงนี้
ใช่ปะ
ให้เรา
ใช่ปะ
<laughs> ว่าฝันไว้ก่อน <laughs> ที่จริงเราก็ขึ้นแบบที่ยาย่าขึ้นลงอย่างนี้นั่นแหละ แต่ก็ว่าฝันไว้ว่าพี่จงอาจจะทำบันไดไว้ฝั่งนี้ไงแบบ ขึ้นบันไดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็ดีนะมีที่นอนอยู่ข้างล่างนี้ด้วยก่อนหน้านี้นี่ผูกเปลนอนอย่างเดียวเลย
ต่อ ใช่ ถ้าต่อไปเราไม่ไปนอนชั้นบนแล้วก็มานอนชั้นล่างตรงนี้ได้เพราะว่าพื้นตรงนี้มันค่อนข้างที่จะแบบเรียบเท่ากันหมดเลย
มาแย่งที่นอนพวกนี้ มาแย่งที่นอนพี่จง
แต่ว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ แผ่นหนึ่งอยู่ข้างล่างแผ่นหนึ่งอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ มันก็เลยไม่ค่อยดีนอน อ่ะในบ้านพี่โจก็มีแค่นี้แหละ <laughs> พี่โจก็ต่อเติมใหม่นะคะ ทุกคนให้มันเป็นเตียงนอนนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้องครัว ฝั่งนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถเก่าของพี่จง
รถคันเก่าคันเก่งของพี่จง
ต้องเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่า
รถอะไร
อีแก่คู่ใจพี่จงงี้ป่ะ <laughs> ทำไมพูดไม่เพราะใช่ไหม <laughs> รถคู่ใจพี่จงนะคะทุกคนเลยนิดเดียวก็ไม่เหลือแล้ว
เหลือแต่กระดูก
<laughs> รถเรานี่อีกหน่อยก็น่าจะแปลงสภาพกันเป็นเหมือนรถพี่จงแล้วเนี่ย
นี่ใช้งานจนคุ้มอ่ะดูสภาพอ่ะ
คุ้มมากเหลือแต่กระดูกนะคะทุกคนไม่มีหนังหุ้มหมดละ <laughs> พี่จงเนี่ยเอาขนมมาให้กิน
นี่
อืมโอ้ขอบคุณครับ
เต็มเลย
กินข้าวหรือยัง
ยัง
เอาขนมมาให้พี่จงกินอันนี้ของพี่จงอันนี้ของหมูอ้วนนี่ของยายา
เนี่ย
คนละห่อ เอามาฝากพี่จงกินหรือเปล่า
เอาให้พี่จงกินเลย
เดี๋ยวกินน้ำก่อน
พี่ต้องตัดหญ้าที่นู่นเหรอจะทำไร่เหรอ
ข้าวโพด
อ๋อจะปลูกข้าวโพดนะคะทุกคนนี่เลยยี่ห้ออะไรไม่รู้
โฆษณาข้าวเฉย
ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
โอ้ลมแรงมาก
วันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีเลยวันนี้ หลังจากที่เราดูบ้านพี่จงนะคะแล้วก็ดูพี่จงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไป ดูผักของแม่นะคะว่า ดีเก็บหรือยัง
ตอนนั้นเรามายังน้อยๆอยู่เลย
ดูดิเขียวปีเลย
แล้วข้าวตอนนู้นเรามาเหลืองๆนะเนี่ยตอนนี้มานี่
แล้วก็ยังไม่โตเท่านี้เลยเนาะ
แม่หว่านปุ๋ยไปนี่เขียวเลย เขียวชะอมเลยเขียวขจี
นี่แหละอู้ สุดยอดมาก แต่ ข้าวตรงนี้ยังไม่ค่อยได้กลิ่นเนาะนะ <laughs> ผักชีแม่ก็โตประมาณนี้แล้วนะคะทุกคน โตนิดหน่อยแล้ว อันนี้คือแม่พ่นยาใสเปล่า หรือว่ามันโดนละอองยา
เป็นแบบเอายา ด้วยแต่ว่ามันเหลืองหมดเลยอ่ะ
โอ้ฝั่งนี้มันเหลืองหมดเลยทุกคน แต่ว่าฝั่งนู้นมันยังเขียวๆอยู่ ฝั่งนู้นไม่โดน แต่ว่าฝั่งนี้นี่มันเป็นอะไรเนี่ย แม่ไม่น่าจะแบบไม่เอานะ มันน่าจะโดนละอองยาอะไรสักอย่างแน่เลย เริ่มจะดีอันนี้แล้วนี่
ใกล้จะได้ถอนละ
เริ่มจะดีถอนละ
อีกประมาณ 2 อาทิตย์ก็น่าจะถอนได้ละ
เริ่มสูงแล้วเนาะ นี่นะคะทุกคนนี่ บางต้นเนี่ยก็พร้อมกินละ มันเริ่มใหญ่ละ อันนี้ก็จะเป็นคลื่นช่ายของแม่นะคะ แต่ไปดูอีกโซนนึง มันจะเป็นเหมือนว่าแม่บอกเป็นคะน้าใช่ไหม
ใช่
มาดูคะน้าซิว่ามันโตขนาดไหนแล้ว เราดูใบเราจะรู้ไหมเนี่ยโอ๊ย อันนี้เป็นคะน้าเหรอ ใช่ไหมใช่อันนี้ไหม ใช่มั้งเนาะ
ไม่รู้อ่ะมันยังน้อยๆอยู่อ่ะ ใช่แหละมั้งใช่แหละเนี่ย
เพราะว่าใบมันเริ่มอันนี้แหละ น่าจะทั่วนี่เลยมั้งน่าจะนี่ทั้งหมดเลย
ใช่ดูแม่หวานเต็มเลย
เป็นคะน้า อุ้ยตกใจหมด
มาเรามาเล่นชิงช้า ทำไมเหยียบต้องรู้สิ
ตกใจหมดเลยนึกว่าทำอะไร ไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
อ่ะ
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นยัง
ข้างบนนู้นปลูกอะไร
ผัดชี
โอเคเหรอ นี่แหละค่ะเดี๋ยวหมูอ้วนอาจจะปีนอ้าวไม่ปีนละ <laughs> หมูอ้วนจะเก็บอะโวคาโดต้นนี้ไป
กินที่บ้าน
ไว้กินนะคะอันนี้คือแก่แล้วใช่ไหม
แก่แล้ว มันเริ่มตกหมดแล้วเนี่ย
กี่วันถึงจะกินได้น่ะ
โอ้ยอันนี้นี่มันสุกไว้นี่น่าจะประมาณ
เหรอ
4-5 วันก็น่าเต็มที่ละ 4-5 วัน
เยอะเนาะ
นี่เยอะ
เต็มเลย ระวังกิ่งหักค่ะอะไรนะ <laughs> นี่เลยจะเก็บกี่ลูกดี2
อ้าว
ลูก
สองลูกก็พอละมั้ง
ตอนนี้เรายังไม่เคยกินใช่ไหม
เดี๋ยวของมันหนักเดี๋ยวแบกกลับบ้านไม่ไหว
เอาไปชิมก่อน
มาชิมแต่ว่าอร่อยไหม
แต่ว่าข้างบนนี่มีเต็มเลยนะคะ
แต่ว่าที่ไม่มาเก็บขายเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม พอเราเก็บได้1กระสอบใช่ไหม เราต้องแบกขึ้นไป <laughs> เราต้องแบกขึ้นเขา
มันหนักไง
กระสอบนี้นี่ตั้งกี่โล แบบ10 20 30 โล ลำพังเราเดินเองเราก็เดินไม่ไหวแล้ว เอาไป
ไปแล้วเราจะไป ไหนต่อดีนะ
ขึ้นบ้านเลย
ขึ้นไปข้างบนเลยใช่ไหม วันนี้ท้องฟ้าสดใสมาก
เดี๋ยวหมูอ้วนกับพี่ญาญ่าเนี่ยเราก็จะขึ้นบ้านพี่จงเลยนะคะทุกคนแต่ว่า แต่แถวเนี้ยถ่ายให้ดูหมดละเนาะ เหมือนจะไม่มีมุมไหนที่ยังไม่ถ่ายเลยนะมันเหมือนมันจะโดนถ่ายหมดละ เดี๋ยวหมูอ้วนกับพี่ย่าก็จะ กลับบ้านแล้ว <laughs> แวะเอาขนมมาให้พี่จงเฉยๆนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวหมูอ้วนกับยาย่าเนี่ยจะไปทำงานที่อื่นนะคะ แต่ใกล้ๆแถวนี้ก็เลย แวะเอาขนมมาให้พี่จงกินเฉยๆนะคะ เพราะว่า พี่จงน่าจะยังไม่ได้กินข้าวก็เลยตั้งใจซื้ออะไรมาให้กิน เดี๋ยวก็จะมีคนถามนะว่าทำไม แล้วทำไมไม่ห่อข้าวมาให้พี่จงกิน ทำไมอะยาย่า
ฮะ
ทำไมเราถึงไม่ห่อข้าวมาให้พี่จงกิน
ข้าวหมด <laughs> ยังไม่ได้หุง <laughs> ไม่ใช่หรอกพี่จงเขามีอยู่แล้ว พี่จงเขามีข้าวทรงข้าวสารอยู่แล้ว เขาหุงไว้กินเองอยู่แล้วเขาเอาตัวรอดได้ค่ะ
เราก็เลยซื้อแค่ขนมมาให้นะคะ ตอนนี้หมูอ้วนกับยาย่าเนี่ย เราก็มาถึงบ้านพี่จงแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้หมูอ้วนก็มาอยู่ ใต้ต้นอะโวคาโดพี่จงว่า หมูอ้วนเนี่ยมาดูนะคะว่าตรงต้นนี้เนี่ยมันมีลูกหรือเปล่า ปรากฏว่ามันมีลูกใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเห็นไหมทุกคน แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะลายนะคะ มันเป็นเกือบทุกลูกเลย แต่ว่ามันสูงด้วย ถ้าเราจะเก็บจริงๆเนี่ย เราจะต้องปีนต้นไม้ซึ่งกิ่งมันเล็กนิดเดียว ไม่กล้าปีนนะคะ <laughs> นู่นเลย สองลูก แต่ว่าไม่รู้มองเห็นกันไหม นี่ หนึ่งลูกก็อยู่ตรงนี้ สีเขียวอ่อนนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน อ่ะ คลิปนี้เนี่ยหมูอ้วนกับยาย่าเนี่ยเราจะมาอธิบายนะคะว่าทำไมช่วงนี้เห็นหมูอ้วนกับยาย่าเนี่ย
ลงคลิป short เยอะบ่อย
ลงคลิปช็อปขายของเยอะนะคะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วมีหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะว่าหมูอ้วนกับยาย่าเนี่ยได้สปอนเซอร์แต่จริงๆไม่ใช่นะคะเราเนี่ยกำลังทำ challenge ของ Shopee อยู่นะคะทุกคนซึ่ง Shopee นี้ challenge ของ Shopee อันนี้เนี่ยคือเราไม่ต้องทำยอดขายนะคะแต่ว่าเราต้องการแค่ยอดวิวของการดูนะคะทุกคนก็คือ1คลิปเนี่ยต้องได้
อืม ใช่
3,000 วิวขึ้นไปนะคะขั้นต่ำก็คือ15คลิปเราถึงจะได้เงินนะคะแต่ถ้าเกิดว่าหมูอ้วนทำคลิปแล้วมันไม่ถึง1คลิปเนี่ยมันไม่ถึง
อืม
3,000 วิวหมูอ้วนลงไปแล้ว20 คลิปแต่มันก็ไม่ถึง 3,000 วิวเลยเนี่ยหมูอ้วนก็ไม่ได้นะคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลงเนี่ยขั้นต่ำนะคะทุกคน ยอดวิวของคลิปเนี่ยมันต้องเป็น15คลิปนะคะก็คือ15คลิปนี้เนี่ยมันจะต้องเป็น 3,000 วิวทั้งหมดนะคะถ้าเกิดว่าหมูอ้วนลงไป15คลิปแล้วมันมีแค่10คลิปที่มันได้ 3,000 วิวเนี่ยมันก็ไม่ได้นะคะมันต้องเป็น15คลิปขึ้นไปนะคะ
ใช่
ก็เลยเห็นเราสองคนเนี่ย
ลงบ่อย
ขายของเยอะนะคะทุกคน
ช่วงนี้ก็จะลงบ่อยๆจนถึงสิ้นเดือนสิงหานี้นะคะ
ใช่ก็คือ challenge เขามีถึงแค่สิ้นเดือนนี้
ใช่ ก็ทุกคนไม่ต้องช่วยเราซื้อก็ได้ค่ะแต่ว่าช่วยมาเพิ่มยอดวิวให้เราสองคนหน่อยนะคะ
แค่นั้นเลย
ช่วยมา support พวกเราหน่อยนะคะ จะได้มีตังค์ไปซื้อขนมให้เด็กๆกินนะคะ ซึ่งประเด็นก็คือซื้อให้ตัวเองกินนั่นแหละค่ะ
ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ต้องช่วยซื้อนะคะ ช่วยไปเพิ่มยอดวิวใช่ให้เราสองคนก็พอ
ดูก็พอนะคะทุกคนแบบมาดูก็พอนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ามาปั่นวิวแบบโหดูแล้วก็ดูอีกดูแล้วก็ดูอีกแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะแบนเราเหมือนกันนะคะทุกคน
ใช่แล้วก็ อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ ถ้าช่วงนี้เราสองคนเนี่ยลงคลิปบ่อยเกินไปนะคะ คลิป short นะคะ ก็อย่าเพิ่งรำคาญก็ช่วยดูพวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็คือนี่ก็คือเหตุผลนะคะ ที่ทำไมลงคลิปอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ใช่
อยู่ๆก็มาขายของอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs>
ก็คือเราเนี่ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ก็เลยเพิ่งจะเริ่มทำกัน
ใช่
แต่ก็ยังทำไม่เก่งเนาะเราสองคนก็ยังแบบสเปะสปะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะ
ใช่
ก็
ก็ no sponsor no โฆษณานะคะ ไม่ได้ตังค์เลยนะคะ แต่ว่าถ้ายอดวิวได้เนี่ยเราก็อาจจะได้ตังค์ก็ได้
ใช่ แต่ของพี่ยาย่าเนี่ยเรามีโอกาสได้เนาะเพราะของพี่ยาย่าก็คือยอดวิวก็เริ่มมาละ
ใช่เดี๋ยว ใช่
ส่วนของหมูอ้วนเนี่ยยังเลย แล้วก็ของพี่จงก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าของพี่จงเนี่ยให้ครูนิดเป็นคนทำนะคะ ก็ฝากดูด้วยนะคะ3 ช่องนี้นะคะ
ใช่
ทุกคนของหมูอ้วนด้วยของพี่ยาย่าด้วย แล้วก็ของพี่จงด้วยนะคะ
จงด้วย
ทุกคน
ฝาก support พวกเราด้วยนะคะ
ฝากดูกันเยอะๆนะคะ
ใช่
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อย่างเช่น
<laughs>
พวกเราเนี่ยโฆษณาไม่ตรงนะคะ ก็คือ อะไรนะแผ่นปูโยคะก็เอาไปนอนอย่างนี้นะคะ ทุกคนใช้ถูกใช้ผิดนะคะ
ก็คือเน้น
ก็คือเน้นคำๆอย่างนี้ <laughs>
ตลกเน้นตลกเน้นขำๆไว้ก่อนนะคะไม่ต้องซีเรียสนะทุกคน
ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ทุกคนก็
ใช่
แค่1เดือนนะคะ
<laughs> ถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
แค่1เดือน
ใช่
<laughs> โอเค คลิปนี้หมูอ้วนแล้วก็พี่ยาเนี่ยเราก็จะขอตัวกลับบ้านกันก่อนเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็มาอธิบายแค่นี้เลย แล้วก็เอาขนมมาให้พี่จงแค่นั้นเลยแล้วก็พาไปดูผักพี่จงหนีไปละเข้าป่าไปแล้ว
แต่ตอนนี้พี่จงหายไปละ ไปหาหน่อไม้นะคะ เมื่อกี้บอกว่าจะขึ้นไปหาหน่อไม้บนเขา
ใช่แล้วโอเค เดี๋ยวหมูอ้วนกับยาย่าเนี่ยเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ